จุดนี้สุดยอดจริงๆครับผม อ๋อ เต็มเลยนะครับนี่นะ อืม นี่พากันถ่ายรูปพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังจะตกดินพี่น้องเลย พระอาทิตย์จะตกดินแล้วพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้อง บาร์ปีเตอร์มาอัปเดต ซอยนกยูงทุกคน มาชมบรรยากาศ
แต่ตอนค่ำๆน่าจะหลายกว่า
วัดอรุณนะครับ อยู่ตรงขามนะคนนะ ตอนนี้โอ้โห คนกำลังทยอยมาเรื่อยๆทุกคน โอเค สโก้ไปรับชมเลยทุกคน ปิ้ว นี่เห็นบ่ทุกคน คนกำลังมาเรื่อยๆนะครับนี่ ว้าว กำลังปรับปรุงทุกคน ตอนนี้กำลังจอดรถทำสถานที่จอดรถนะครับนะ อ่าอ่าอ่า นี่นักเที่ยวฝรั่งนะครับนะ เยอะมากเลย
คาเฟ่ร้านอาหาร
ว้า ว มีแต่นักท่องเที่ยวพี่น้อง พากันกินร้านอาหารนะครับนะ โอ้โห นี่พากันต่อแถวกันกินกาแฟนะครับ มาเจอคนดังพี่น้องเลยนี่ เห็นบ่ เจอคนดังทุกคน เจอคนดัง เจอคนดังเห็นบ่ ถ่ายคลิปอยู่
ย้อนแสง
ขออนุญาตเด้อ นี่เห็นบ่ทุกคน ว้าว ถ้าภาพมืดภาพบ่ชัดขออภัยนำเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้มันย้อนแสงเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห ทุกคน มืดแน่เด้อพี่น้อง ย้อนแสงเนาะ นี่พี่น้อง ว้าว
พี่น้องเบิ่งนักท่องเที่ยวหลายอีหลี
อืม
ย้อนแสง
คึกคักเลยพี่น้อง
ย้อนแสงจักหน่อยพี่น้อง
นี่แหละนักท่องเที่ยวมาแบบคึกคักแล้วนะครับ ยืนลมชมวิวพี่น้อง
โอ้ย่างไปแล้ว
ฝั่งตรงข้ามวัดอรุณนะครับนะ นี่นะครับผมมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับผมโอ้โหหลงรักเมืองไทยไปแล้วแบบนี้นะครับผมเห็นปะ โน่นว้าพี่น้องพากันนั่งเล่นแบบชิวๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห นี่เห็นปะ อะไรจะขนาดนี้พี่น้องครับ เอบาเตอร์ก็จะเดินไปชมเลยพี่น้อง ชมกันเลยครับ มีแต่ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้น โอ้โห พากันยืนถ่ายรูปกันนะพี่น้องนะ จุดนี้พี่น้อง สวยงามมากเลย มีชาวจีนนะถ่ายรูปแล้วออกเลยพี่น้องเลย โอ้โหพี่น้องเอ๋ยครับ ฝั่งนี้น่าทึ่งมากๆเลยพี่น้อง ว้าว ฝั่งนี้นะครับทุกคน สุดยอดเลยพี่น้อง นี่เห็นบ่นักท่องเที่ยวชาวจีนพี่น้องเอ้ย ตกดินแล้วพี่น้อง เห็นบ่นี่ โอ้โห ไปเดินชมเลยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศนี่นี่ พระอาทิตย์ตกดินแล้วจ้า โอ้โห เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติพี่น้องเห็นบ่ ว้าพากันนอนพากันนั่งเล่นแบบชิวๆเลยนะครับนี่ ตอนนี้ก็กระพริบเนาะ ว้า คนยืนถ่ายรูปพี่น้อง สุดยอดจริงๆ มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาแบบไม่หยุดเลยทุกคน โอ้โห น่าทึ่งมากเลยครับ เมืองไทย นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามา ใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่เนาะ ยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆทุกคน นี่เห็นบ่ นักท่องเที่ยวต่างชาติพากันนั่งเล่นแบบชิวๆเลย พระอาทิตย์ตกดินแล้วทุกคน โอเคทุกคน บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนเด้อครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจบ่าวปีเตอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม